โอเค วางไว้นี้แหละ มา ครับ ว่าง กิจกรรมยังว่าง ถ่ายตอนนี้เป็นเวลา ช่างมันนะฮะ ผมถ่ายตอนนี้ ซึ่ง ให้ถ่ายวันนี้เลยมาทำอะไรกัน โอเค ไม่ต้องถ่ายหรอก นมช็อกโกแลต แป๊บหนึ่ง กล้องมันไม่เซ็ต <laughs> นี่คือ แป๊บหนึ่ง ว่างจัด ว่างมาก ไม่มีงานทำ มาหาภาระทำหน่อย โอเค อย่างแรก นี่คือนม โมโฟส ใช่ รู้ เราจะชิมโมโฟสก่อน โอเค นี่คือโมโฟส สำลัก เฉยเลย รสชาติได้อยู่ และนี่คือนมช็อกโกแลตที่เราจะทำกันเอง อุ๊บอ่ะ ได้ละ ช่างมันเถอะ อย่างแรกเราก็จะหั่นช็อกโกแลต ฟุตเทจ มีดเล็กเกิน เอ่อ ทิ้ง มีดที่ใหญ่กว่านี้ ช่างเป็นมีดที่ perfect โอ้ โอ้
มันแข็งมันจะไปหั่นได้ยังไง
เอ่อ อืม พบปัญหา ปัญหา encounter เอ่อ แล้วก็คนที่ดูคลิปนี้เนี่ย หากเป็นเพื่อนในห้องเนี่ย ให้คอมเมนต์ W ในใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคนะ หรือคนรู้จักอะ คอมเมนต์ W ใต้คอมเมนต์ อย่างแรก เอาไอเศษ เอ่อ เอ่อ จะ เอ่อ เอาเศษนี่เนี่ย ไปไว้ที่เตาหลัง ไปไว้ที่เตานู้น โอ้ ลืมทิ้งขยะ ถ้าเกิดสงสัยว่าผมเห็นยังไง นี่คือสิ่งทุก นี่คือทุกอย่างที่ผมเห็นตอนนี้ เนี่ย ถังขยะ โอเค ไปข้างในกัน โอเค วาง
ยายบอกให้เก็บกางเกงไม่ใช่เหรอลูก
แป๊บแม่
ยกเข้าบ้านยกเข้าบ้าน
นมตานม โอ้บัง ทิ้งไป หม้อ หม้อ อ้าว หม้อเน่าแล้ว หม้อไหนล่ะ ยายหม้อผ่าเน่าแล้ว <laughs> ผ่าใช้หม้ออะไร หม้อนี้แล้วกัน หม้อนี้นะ เออ หม้อนี้ไม่เน่า ใช้ได้อยู่ ตั้งเตาครับอ๋อหาที่สูงหน่อย วางบนหม้อ หม้อหุงข้าวกันเลยทีเดียว นี่คือหม้อหุงข้าว เอ่อ วางยังไงอะ โอ๊ย วางไว้ตรงนี้แล้วกันข้างๆนะฮะ โอเค เกะกะหม้อเน่า
โอ้ย
โอเค อย่างแรก เราจะ ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เทช็อกโกแลตลงไปนะ หกเละเทะเลย อืม แล้วก็ใส่นะ อย่างแรก
ครบทั้งสี่ท่านเลือกแล้วนะครับ มาดูว่าโอ้ battle นี้คือเพลงอะไร
โอเค มา ปุ๊บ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  ผมจะเทใส่ แก้วนะครับ ค่อยๆเทนะ อย่าให้หกนะ มันก็จะ ชุบ วู้ฮู้ช็อกโกแลตร้อนได้แล้ว โอเค ผมจะมาเปรียบเทียบรสชาติ
ทำอะไรดี
อ้าว ส้อมหาย
อยากจะมาขอเปิ้นเป็นแฟนอะดูแลเปิ้นได้ก่อเจ้า มาขอลูกสาวเปิ้น
โอเค
เท่าใดเจ้า
หน้าตาเหมือนนมช็อกโกแลตนะครับ เป็นช็อกโกแลตรสคลาสสิกเนาะ จะว่าไปช็อกโกแลตที่ผมกินอ่ะ มันเป็น Insane Chocolate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช็อกโกแลตเนาะ มันจะเปรี้ยวๆนิดนึง เปรี้ยวๆของผม อืม <coughs> ไม่ได้เรื่อง โอเค พร้อมหรือยัง Moment of Truth โอเคผมทำทำไมเนี่ย ให้ผมเรทนะ หนึ่งเต็มสิบ ไม่สิ ติดลบหนึ่งร้อยเต็มสิบ รสชาติอะไรเนี่ย แน่นอนครับ โฟมโมเอ้ย โมโฟสอร่อยกว่า แล้วผมจะทำไงกับมันนี่เหรอ ปืนกินครับ เสริมความอร่อยเข้าไปด้วยโมโฟสก่อน จะว่าไปเดี๋ยวเปิดเรียนแล้วนี่หว่า เจอกันเร็วๆนี้แหละ แป๊บหนึ่ง ยายชิมเป้า หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะทำคลิป short กับไอ้นี่ว่าจะทำยังไงกับมัน เดี๋ยวผมทำคลิป short ให้ดู โอเคนะ ต้องดูนะ ซับให้ด้วย ไปละ
ก็ได้เจ้า ได้ก็ได้